สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวอุปกรณ์ที่ทำให้กีตาร์โปร่งธรรมดาตัวนี้นะครับให้ใช้กับแอมป์ได้ หรือมีภาคไฟฟ้านะครับ เขาจะห่อมาแบบนี้นะครับ แล้วก็มีการกระแทกหน่อยนึงตรงนี้เปิดออกมาก็จะเจอแท็ก กีตาร์นะครับเป็นแบบนี้ แบบนี้นะครับ มี volume มีโทนนะครับลองติดตั้งกันเลยนะครับ เข้าใจว่าน่าจะต้องสอดตรงนี้เข้าไปแบบนี้ นี่ แล้วก็ล็อกข้างบนก่อนนะครับแบบนี้ แล้วก็ดึงลงมาหน่อยนึง ดันตรงนี้เข้าไปปุ๊บ นี่ครับน่าจะอยู่แล้วแหละแล้วก็ตรงนี้เราก็หมุนล็อกได้เลยนะครับ เอาแน่นแค่ไหนก็พอตึงมือ เรียบร้อยครับต่อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็มาลองฟังเสียงกันนะครับเสียงตรงนี้ที่อัดอยู่ก็จะเป็นเสียงจากไมโครโฟนของโทรศัพท์นะครับ เสียงก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ลักษณะในการต่อใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้หน้าตา ติดตั้งง่ายๆครับ ใครสนใจก็สามารถกดสั่งตามได้นะครับเสียงก็จะเป็นประมาณนี้ครับ